Movie Shake วันแม่ปีนี้ใส่ใจคนที่เรารักด้วยแบรนด์
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ มากันที่ภาพยนตร์กัมพูชาที่ได้รับเลือกเข้าฉายในเทศกาลหนังเวนิส และเป็นตัวแทนของกัมพูชาในการส่งชิงรางวัลออสการ์เมื่อปีที่แล้วอย่างเรื่อง White Building หรือว่าโบเดงชาความทรงจำสีขาว หนังเนี่ยเล่าเรื่องราวของเพื่อนรัก สาม คนที่ชีวิตต้องถึงคราวพลิกผัน เมื่อบ้านที่อยู่มาตลอดชีวิตของซัมนางวัย ยี่สิบ ปีในกรุงพนมเปญกำลังจะถูกรื้อถอน เขาเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากทั้งครอบครัว เพื่อนฝูงและเพื่อนบ้าน ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมๆกับความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในชีวิต White Building หรือว่าโบเดงชา ความทรงจำสีขาวเป็นผลงานกำกับของคาวิชเนียง ที่ได้แรงบันดาลใจจากสถานที่ในความทรงจำของเขา และนำแสดงโดยพิเศษชุน ซึ่งได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากสายรองของเทศกาลภาพยนตร์เวนิสอีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นหนังสัญชาติกัมพูชาที่ไม่ควรพลาด ซึ่งเข้าฉายในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย ใครที่ยังไม่ได้ดูลองหาดูกันได้เลยนะครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.